สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนนะฮะซ็อกเก็ตหรือปลั๊กนะฮะ ปลั๊ก คอย นะ คอยหัวเทียนแล้วก็ ปลั๊กหรือซ็อกเก็ตเนี่ยนะ หัวฉีดน้ำมันนะครับ เครื่อง Vios Toyota นะฮะ อันนี้คือเราต้องไปซื้อก่อนนะอันนี้ผมซื้อแล้วนะฮะ การถอดและใส่เหมือนกันนะฮะ การถอดแล้วก็ เนี่ย หา เนี่ยไขควงแบนๆเล็กๆนะฮะหรืออะไรก็ได้เล็กๆนะแหลมๆสำหรับเขี่ยนะ และที่สำคัญ ถ่ายสายไว้ก็ได้นะเพราะเดี๋ยวจะลืม หรือไม่เนี่ยเวลาเราถอดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็คาไว้อย่างนี้ก่อนเพราะเวลา ตอน ใส่มันไม่ยากนะ นี่ก็เหมือนกันเห็นไหมมันกรอบแตกเลย ถ้าเป็นไปได้นะพยายามซื้อสีออกเนี่ยเทาๆน้ำตาลเนี่ยเทาๆเนี่ยมันจะทนกว่านะเห็นไหม ของหัวฉีดไม่แตกเลยนะแต่ถ้าสีดำบางทีมันจะแตกง่าย พอดีผมซื้อไปมันไม่มี หาไม่เจอนะ โอเค ขั้นตอนง่ายๆเลยนะฮะ เราก็บีบปุ๊บนะนี่เราสมมุติใส่อยู่ใช่ไหมเราก็บีบเนี่ยเหมือนเนี่ยบีบตัวเนี้ย บีบแล้วก็ค่อยๆถอดมา พอถอดมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะใช้ นะ ตัวนี้ไขควง เห็นไหม งัดตรงช่องตัวเนี้ยสีขาวๆเนี่ยมันจะมีรู นะฮะ พอดีมือเดียวมันไม่ถนัดนะ เนี่ย แล้วก็งัดขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วก็เอายางออก เนี่ยมันงัดง่ายๆนะเอาไขควงจิ้มปุ๊บแล้วงัดขึ้นมาก็มันก็หลุดแล้วนะ โอเค แล้วก็ เคลียร์ สายเคลียร์ยางออกมานะฮะ นะเคลียร์ยางออกมาเนี่ยเสร็จแล้วมันจะมี แบบว่าแง่งอ่ะแล้วก็ ง้างมันออกมานะแล้วก็ดึงสายออกมานะเห็นไหม เนี่ยมันจะมีร่องอยู่ เห็นไหมงัดนี้ผมงัดจนแตกเลยนะแตกก็ไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยๆถอดสายนะ ดึงสายมามันดึงไม่ยากนะ โอเคเสร็จแล้วทำการดึงสายนะดึงแล้วคาไว้ก่อนก็ได้นะ จะได้ไม่ลืมนะ เสร็จแล้วก็ตัวใหม่มา อันนี้มันก็จะใส่ยางไปแล้วนะฮะแล้วเวลาใส่ให้ถูกฝั่งนะ เห็นไหม คลิปล็อกอยู่นี้ ด้านล่างนะ ให้ถูกฝั่งนะไม่งั้น งานงอกนะ โอเคนี่ถูกฝั่งนะฮะ เราก็จะถอดแล้วก็มาเสียบรูนะมันเสียบง่ายนะเสียบปุ๊บมันก็ล็อกเลยนะฮะ นะครับค่อยๆเสียบมันเข้าไปนะค่อยๆดันเข้าไปนะ เสร็จแล้วก็ตัวเนี้ย นะ ถ้ามันใส่ยากเราก็ถอดยางออกก่อนก็ได้นะ เสร็จแล้วเราก็ เอายางเข้าไปก็ได้ฮะเอายางเข้าไปใส่ก่อน โอเคใส่ยางไปแล้วก็ไขควงค่อยๆดันนะ แล้วก็นี่ใส่ไป นะรูมันจะอยู่ด้านล่างใช่ไหม แล้วก็ ใส่เข้าไป โอเคอันนี้ดันเข้าไปแล้วนะฮะ แล้วก็ ดูสายว่าแน่นไหมโอเคอันนี้แน่นแล้วนะ เสร็จแล้วก็ เสียบคืนนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะฮะแล้วเราก็ค่อยๆทำไป ทุกตัวเลยนะฮะ